คอการเมืองและบรรดานักการเมืองอ่านเรื่องของราชกิจจานุเบกษาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามขยายระยะเวลาในการเล่นการพนันในหลายๆเรื่อง 24 23 ข้อให้เป็นห้วงเวลาว่า เป็นปฏิบัติการที่ส่งผลสะท้อนกลับไปถึง Entertainment Complex ครับ
โอ้รหัสไปถึงขนาดนั้นเลยคิดว่าใช่นะ
ใช่ ใช่
ไอ้นี่มันคือบันไดขั้นแรกแรกอ่ะ
บันไดขั้นแรกครับ <laughs> คุณคิดว่าทำไมจู่ๆการลงนามว่าการพนัน 23 ชนิด ตามพระราชบัญญัติการพนันเนี่ย สามารถที่จะเล่นได้ในเวลาที่กำหนดออกมาในห่วงเวลานี้ได้
2478ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นานมากนะพรบปนันเนี่ย
กฎหมายฉบับนี้
ครับ
มีบรรจุไว้ในการพนันแนบท้าย 23 รายการให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ กำหนดออกใบอนุญาต
มันมีสองอย่างคือนำไปสู่ Entertainment Complex หรือว่าการคงไว้ซึ่งอำนาจมหาดไทย
ทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องราวเดียวกันครับ
ทั้งสองเรื่องเลย โอ้โหนี่สุด
เหตุผล ของการออกประกาศฉบับนี้ว่ามีอะไรการเล่นให้สัตว์แข่งขันกัน
ๆมีอะไรบ้างวิว
แข่งวัวราน
โบราณของโบราณ
แข่งเรือทุ่ง ชกมวยมวยปล้ำชี้รูปโยนห่วงตกเบ็ดจับสลากยิงเป้าปาสัตว์นี่
12 อันนี้มันกึ่
เต่ามาเกมบิงโกสบ้าทอยสบ้าหุดให้การเล่นต่างๆมี
ง การเล่นหนังที่สัตว์ต่อสู้หรือแข่งขันซึ่งมีการเล่นแต่เนี่ยนะรวมอยู่ด้วยโอ้นี่
มันบอกอะไรเราบอกว่าอำนาจพรบการพนันเนี่ยอยู่ในมือของกระทรวงมหาดไทยครับ เหตุผลที่เขาบอกเนี่ย เหตุผลหลักที่ต้องออกประกาศฉบับนี้พี่วีจำได้ไหมคราวหนึ่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ครับงัวลาน
ไปที่เพชรบุรีแล้วมีการแข่งวัวลาน
งัวลาน ตอนนั้นรู้สึกสส พรรครวมไทยสร้างชาติ เจ้าถิ่น
เป็นคนขอให้ขยายระยะเวลา
เป็นคน
ออกไปให้มีการแข่งวัวลานกันในช่วงค่ำคืนบ้างเหอะมันจะได้ดึง สร้างการท่องเที่ยวและประเพณีการแข่งวัวลาน
อ๋อก็บอกว่าประเพณีการเล่นแข่งวัวลานเนี่ยจะเล่นแข่งกันในเวลากลางคืนเหรอ
ใช่
อ๋อเราต้องขยายเวลาถึงเที่ยงคืนเนี่ย
เหตุผลจึง กำหนดระยะเวลาการอนุญาตการขยายการแข่งวัวลานออกไปในเวลากลางคืนจึงออกกฎกระทรวงฉบับนี้
อันนี้วัวลาน แล้วอย่างอื่นอ่ะ
อย่างอื่นด้วยเหมือนกัน
เอาไปทีเดียวเลยเหรอ
ถามว่าแล้วมันจริงเหรอ
ครับ
เขาพูดกันในวงการเมืองนะ เขาบอกว่าเป็นยุทธการ แสดงอำนาจและแชร์อำนาจ <laughs> ระหว่างแดงกับน้ำเงิน
อ๋อแน่นอนครับบอกแล้วว่า Entertainment Complex ซึ่งแม้จะมีเรื่องของการพนันเนี่ย 10% ก็ตามของพื้นที่เนี่ยแต่ใครที่อยากลงทุน Entertainment Complex เนี่ยเขามุ่งไปที่รายได้การพนันทั้งสิ้นฮะ
ใช่ครับ
การพนันปัจจุบันแล้วแน่นอน Entertainment Complex เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการในการใบอนุญาตในการเล่นพนันจากปัจจุบันที่การพนันเนี่ยอยู่ในอำนาจของมหาดไทย
ดูนี่ร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร
ครับ
ที่ผ่านการ รับฟังความคิดเห็นเขาระบุอย่างนี้
นี่คณะกรรมการนี้แหละ
กำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นมา1ชุด
ใครเป็นประธาน
มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอยู่ในร่างมาตรา 6 ไปหาอ่านได้ถ้าหาอ่านไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยขยายให้ฟัง กรรมการชุดนี้มีอำนาจกำหนดนโยบายกำหนดภาษีกำหนดสัดส่วนของกาสิโน
นี่ สัดส่วน สัดส่วน
กำหนดจำนวนใบอนุญาตและพื้นที่ประกอบสถานบันเทิงครบวงจร
นี่ไง ซึ่งปัจจุบันอำนาจตรงนี้อยู่ที่กระทรวงมหาดไทย
ใช่กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการให้สินเชื่อแก่ผู้เข้าเล่น
หมวดที่6
มาตรการป้องกัน กำหนดให้สถานบันเทิงต้องอยู่ในบริเวณไหนบริเวณไหนตามพระราชกำหนด และต้องประกอบด้วยสถานบันเทิงและธุรกิจอย่างน้อย4ชนิดอยู่ในร่วมกับกาสิโนตามมาตรา
ครับ
41
ซึ่งทั้ง 2-3 อย่างนี้ปัจจุบันอยู่ในอำนาจกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดแต่ถ้ามี Entertainment Complex เนี่ยมันจะอยู่ภายใต้ของ Regulator เนี่ยฮะ
Regulator
คณะกรรมการเมื่อกี้ที่นายกเป็นประธานอยู่ที่ว่าสัดส่วนนั้นใครเป็นกรรมการบ้างพี่โอ
คณะ มีทั้งหมด 15-16 คนครับ
มหาดไท
รัฐมนตรีต่างๆไปอยู่ร่วม
ยน่าจะอยู่ด้วยแต่ที่พูดคุยตอนนี้ก็บอกว่า
อยู่ด้วยครับ
จากฝั่งน้ำเงินขอสัดส่วนกรรมการจากสายน้ำเงินเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมได้ไหม
ใช่ ในร่างมาตรา 41 ของพรบสถานบันเทิงครบวงจร
ครับ นี่มีเปรียบเลยมีเปรียบ
เขาบอกว่าจะต้องเนี่ย สถานบันเทิงครบวงจรที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยอยู่ในพรบเท่านั้นเนี่ยต้องประกอบด้วยธุรกิจทั้งหมด กี่ข้อ
นี่10
ห้างสรรพสินค้าโรงแรม
โรงแรม
ร้านอาหารไนท์คลับดิสโกเทคผับบาร์สนามกีฬายอชซิ่งคลับสถานที่เล่นเกมสระว่ายน้ำสวนน้ำสวนสนุก
ยอช สระว่ายน้ำสวนสนุกพื้นที่สำหรับส่งเสริม โอท็อปก็มีนะ
พื้นที่วัฒนธรรมกิจกรรมอื่น
แล้วก็ข้อ 10นี่เปิดกว้างนะดูเหมือนมีแค่10กิจการชนิดนะแต่ข้อ10กิจการอื่นๆเปิดกว้างไงซึ่งคนตอบคือใครก็คือคณะกรรมการไง regulator ไง
เอางี้นะถ้ายังมองภาพไม่ออกเดิมที่อำนาจในเรื่องนี้
ครับ
อยู่ที่ผม
ที่ผมคือมหาดไทยนะ
แต่ตอนนี้อำนาจทั้งหมดจะถูกรวบออกไปจากผมไปอยู่ที่
ไปอยู่ที่คุณ
คณะกรรมการและคนที่รักษาตามกฎหมายคือกระทรวงการคลัง
นี่ย้ายกระทรวงเลยนะ แล้วใหญ่มากนะ
คุณพี่วีดูสิเรื่องนี้มันถึงบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย มาตรา 52 เนี่ยเขาเขียนไว้อีก
ครับ
กาสิโนให้กระทำได้เฉพาะในสถานบันเทิงครบวงจร
อืม
โดยผู้รับใบอนุญาตมีเฉพาะประเภทดังต่อไปนี้
ครับ
ใช้เครื่องเล่นเครื่องกลเครื่องไฟฟ้าดีดกดดึงยิงโยนทั้งหมดเดิมที่อำนาจอยู่ที่มหาดไทยตามพรพนันครับ
นี่ก็ตกลงเขาคุยกันรู้เรื่องยังล่ะน้ำเงินแดงเนี่ย
เขาบอกว่าการออกประกาศรอบนี้เป็นหนึ่งในการออกหมุดหมายและปักหมุดว่า ปัง
เออ
พรบการพนัน อยู่ที่ผมครับ
เออ
ไม่ได้อยู่ที่คณะกรรมการนโยบายและคณะกรรมการบริหารจัดการ ถ้าอยู่ ต้องแชร์อำนาจกันมากขึ้นครับ
แล้วมันจะมีผลอะไรถ้าเกิดเดี๋ยวมีคณะกรรมการมาเขามาปรับใหม่ตรงนี้หรือว่าทำไปก่อนนี่ก่อนร่างนี่กำลังตรวจสอบร่างอยู่นะ
พี่วี ใช่
ครับ
ว่ากันว่าพรบพนันกับพรบ Entertainment Complex สายปกครอง รวมพลังกันอยู่ชุดเดียวครับ
ต้านเหรอ
ต้าน
ต้านปกครอง
ครับเพราะอะไรพี่วีดูเด็กนี่หนึ่งเอาตรงนี้ไปหมด
เออ
สองควบคุมกาสิโนโรงแรมห้างสรรพสินค้าใบอนุญาตต่างๆเดิมที่ใครออกใบอนุญาตจังหวัด
จังหวัดออก
แล้วตอนนี้ไปอยู่ไหนอะ
จังหวัดออกแล้วได้ต้องมีท้องถิ่นด้วยบางส่วนใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ไปอยู่ไหนอะ
โอ้โหก็จะตามพรบนี้ผ่านก็ไปอยู่ไอ้คณะกรรมการ entertainment นี่ไง
น
โอ้นี่มันจะโอ้นี่แล้วจะ
ี่ พี่วี
มันจะ smooth ไหมเนี่ย
นี่คือเขตพื้นที่พัทธสีมา แล้วอันเนี้ยกำลังบอกว่า
ฟังลูกนิมิตเหรอ เขตนี้
พื้นที่กาสิโนทั้งหมดอยู่ในเขตอภัยทาน ห้ามพัทธสีมานี้ไปยุ่ง
ไปยุ่งเกี่ยว
คุณยอมไหม
แล้ว เขาจะยอมเลยเขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
เอา Entertainment Complex ตามแผนงานมาดูแผนที่เลยอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ ตอนนี้ค่อนข้างลงตัวว่าจุดที่เป็นไฮไลท์และใหญ่ที่สุดที่ใครๆกลุ่มทุนต่างๆทั้งในและต่างประเทศต้องการเนี่ย ก็คือที่กทมและกทมก็อยู่ที่ท่าเรือคลองเตยครับ ท่าเรือคลองเตย
อ้าว
ต้อง renovate ปรับปรุงกันเยอะมากนะ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งต้องเนี่ยไม่เปลี่ยนจากนี้ครับอันดับหนึ่งไม่เปลี่ยน
เอาอันดับสอง
อันดับสองผมว่าที่ค่อนข้างแน่นอนเนี่ยต้องไปที่อู่ตะเภา อู่ตะเภาเพราะมีสนามบินสามารถกำหนดโซนนิ่งได้พี่โอนะและมีพื้นที่ตอนที่สัมปทานก็มีพื้นที่ให้ทำเรื่องเกี่ยว entertainment ได้อยู่แล้ว พออยู่ตรงนั้นเล่นตรงนั้นบินกลับเลย
ใช่
มันคุมได้
ผมได้
ดีไหมตรงนี้
ดี
อันนี้น่าลงอีกที่หนึ่งที่น่าจะลงตัว นะก็น่าจะเป็นแถวทางใต้
นี่อยู่ตรงนี้
พังงาภูเก็ตตรงนั้นแหละ
ครับ
รอยต่อ ระหว่างพังงาภูเก็ตแบบข้ามสะพานสารสินมาเนี่ย ข้ามสะพานสารสินมามันจะเป็นพังงาใช่ไหมแต่คนมีความรู้สึกเหมือนยังภูเก็ตอยู่
ใช่
แถวๆนั้นแหละ
อยู่ตรงนั้นแหละครับ
แถวๆนั้นแหละอ่ะทางเหนือเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะ ระหว่างเชียงใหม่กับลำพูนมันจะมีสนามบินใหม่ขึ้นมาก็เรียกสนามบินเชียงใหม่แห่งที่สองใช่ไหมแต่อยู่ติดลำพูน
ใช่ ใช่ลำพูนบ้านทิ
บ้านที่ซึ่งตรงนั้นก็อารมณ์เหมือนเชียงใหม่นะแต่อยู่จังหวัดลำพูน
ใช่ ห่างนิดเดียว
ตรงนั้นน่าชัวร์แต่ที่ยังไม่ชัวร์เนี่ย
ครับ
มีอีกที่ครับ
คือ
ภาคอีสานจะปักหมุดตรงไหน ภาคอีสานเนี่ยจะปักหมุดตรงไหนแล้วตอนนี้มี3จังหวัดเข้าชิงนะ อุดร
อุดร
หนองคาย
หนองคาย
และบุรีรัมย์
ที่ไหน
คุ้นไหมบุรีรัมย์
ที่ไหน
ที่ไหนปักหมุดที่ไหน
เอางี้นะผมได้ยินมา
ว่าอะไร
ใน Entertainment Complex อันดับแรกที่ Kick Off ได้ทันทีและกำลังขับเคลื่อนกันเลย และขับเคลื่อนไม่ใช่โดยใครครับขับเคลื่อนโดยฝ่ายการเมืองนี่แหละ
ครับ
ระยองก่อนที่อื่นครับ
ระยองก่อนนะ เพราะระยองเนี่ยไม่เกี่ยวกับไม่เรื่องเคลียร์พื้นที่นะเพราะคลองเตยมันต้องใช้เวลาใช่ไหมระยองพื้นที่มันมี
ระยองก่อน ได้ ใช่ พื้นที่มีแล้วและ
ไม่ต้องเวนคืนอะไร
เหนือกว่านั้นได้รับการประกาศเป็นเขตพื้นที่ที่สามารถขายดื่มกิน
ครับ
24 ชั่วโมงได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้น รหัสนัยว่าด้วยเรื่องพรบพนันเนี่ย
ครับ
มันทะลุไปถึง Entertainment Complex
การออกมาล่วงหน้าก่อนที่พรบจะเข้าสภานั้นท่าทีของมหาดไทยเนี่ย อาจจะเป็นเพิ่มแรงต่อรอง ที่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าอีสานเนี่ยมี3จังหวัดอุดรหนองคายบุรีรัมย์เนี่ยสุดท้ายแล้วจะปักหมุดที่ไหน ถ้าหน้าต่อรองดีๆต่อรองเยอะๆสุดท้ายแล้วน่าจะลงที่บุรีรัมย์ นี่คือรหัสนัยว่าด้วยพรบการพนันที่เขาบอกว่าเริ่มต้นวันนี้จริงๆแล้วเป้าหมายทะลุไปที่ Entertainment Complex ครับ Nation Insight นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ